จะได้เป็นผู้อัญเชิญพระไตรเราทั้งหลายประนมมือขึ้นเพื่อแสดงออกซึ่งความเคารพนอบนบบูชา พร้อมด้วยไม้จันทร์ประธานอีกหนึ่งช่อเพื่อจะตั้งไว้บนจิตกาธานในที่อันควรสำหรับการ พระราชทานเพลิงศพอีกสักครู่หนึ่งนะครับ โดยพระเมตตาบารมี แห่งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้ทรงมีพระเมตตาต่อคณะสาธุชนวัดหัวดงตำบลขัวมุง ในพิธีการพระราชทานเพลิงศพในคราวครั้งนี้ วันนี้นั้นถือว่าเราทั้งหลายได้ประนมมือขึ้นน้อมถวายความเคารพ เจ้าหน้าที่จะอัญเชิญตั้งไว้ในที่อันควร จากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ จะอัญเชิญช่อไม้จันทร์ประธาน จากเจ้าประคุณสมเด็จพระริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ได้ขึ้นตั้งไว้บนจิตกาธานในเคารพที่สอง และบัดนี้จะได้พระเดียมสงฆ์พระสงฆ์ที่จะได้โปรดเมตตาสวดหน้าไฟสี่รูปนั่งเทียบอาสน์นะครับกราบอาราธนาท่านพระครูปริยัติกิจมงคลรองเจ้าคณะอำเภอสารภีเจ้าวัดวัดช่างเคิ่ง หลวงพ่อท่านพระครูชาคริยานุวัฒน์เจ้าคณะตำบลดอนแก้วท่ากว้างเจ้าวาดวัดธรรมชัยรามท่านพระครูคัมภีระธรรมกิจเจ้าคณะตำบลสารภีหนองแฝกเจ้าวาดวัดกอประจำโฮงและท่านพระครูปลัดอมฤตพุทธสโรวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ได้นั่งเทียบอาสน์เป็นพระสงฆ์จตุรวรรคสี่รูปครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่พิธีการ อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่ในมณฑลพิธี วันนี้ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่เจ็ดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ขอบพระคุณท่านคณะข้าราชการผู้แต่งกายด้วยชุดปกติขาวไว้ทุกข์ คณะญาติพี่น้องลูกหลานของท่านพระครูวิสุทธิประภากร จะได้กลับเข้าสู่ที่รับรองในเต็นท์พิธีนะครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้เรียนเชิญ ท่านวัฒนาบุญคำช่วย ท่านปลัดอาวุโสปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอสารภี ซึ่งจะได้เทียบที่ด้านหน้าเพื่อจะได้เป็นผู้อ่านหนังสือประธานพระไตร ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เจ้าหน้าที่อัญเชิญหนังสือจากเต็นท์พิธีการ พร้อมด้วยณโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญท่านวัฒนานะครับ
ที่สสร ศูนย์ศูนย์หก ทับสองห้าหกสี่ สำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง โปรดประทานผ้าไตรและไม้จันทร์ เรียนผู้รักษาการแทน เจ้าคณะตำบลขัวมุง อ้างถึงหนังสือสำนักงานเจ้าคณะตำบลขัวมุง ที่ จต ศูนย์เก้าจุดหนึ่งแปด ทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหนังสือที่อ้างถึง ขอให้นำความกราบบังคมทูล เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกว่า ขอประทานผ้าไตรและไม้จันทร์เชิญในงานพิธี พระราชทานเพลิง พระครูวิสุทธิ์ประภากร ประภากรเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวดง และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลขัวมุง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ณ เมรุชั่วคราววัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ความทราบแล้วนั้น โปรดประทานผ้าไตรหนึ่งไตร และไม้จันทร์หนึ่งช่อ เรียนมาเพื่อทราบ เรียนด้วยความนับถือ พระราชปฏิ ปฏิญาณญาณโกศล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตร สถิตมหาสีมาราม ปฏิบัติหน้าที่แทน เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ลำดับต่อจากนี้ไปนั้นจะเป็นการอ่านหมายรับสั่ง ด้วยความเคารพเรียนเชิญท่านเสน่ห์สายเย็นใจ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านจะได้ให้เกียรติเป็นผู้อ่านหมายรับสั่งเป็นลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญท่านครับ
หมายรับสั่งที่ แปดสามแปดหนึ่ง สำนักพระราชวัง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูวิสุทธิประภากร อินสม ปภากโร อดีตเจ้าวาดวัดหัวดง ณ เมรุชั่วคราววัดหัวดง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระครูวิสุทธิประภากร อินสม ปภากโร เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านประวัติ ท่านพระครูวิสุทธิประภากร ขอเรียนเชิญนางสาวอุบลวรรณทักขิแก ท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศิลปะศาสนาและวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่เป็นลำดับต่อไปครับ
ประวัติโดยสังเขป พระครูวิสุทธิ์ประภากร อินสม ปภากโร อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พรรษา ห้าสิบเอ็ด อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวดง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลขัวมุง สถานะเดิม ชื่ออินสม นามสกุล เมตตาราช เกิดวันที่ วันพฤหัสแรมสองค่ำ เดือนสี่ ปีฉลู ตรงกับวันที่ห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่เจ็ด ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ บิดา ชื่อนายดำริ เมตตาราช หรือพ่ออุ้ยหนัง หลวงปี้ ประกอบอาชีพหมอยา ส่วนมารดาชื่อนางมน เมตตาราช มีพี่น้องรวมทั้งสิ้น สี่ คน ได้แก่ หนึ่ง นายสุทัศน์ เมตตาราช ทำงานที่บ่อน้ำมันฝาง เสียชีวิตแล้ว สอง พระครูวิสุทธิ์ประภากร อินสม ปภากโร เจ้าของประวัติ คนที่สาม นายอินทร์เมตตาราช อยู่บ้านเหมืองง่า จังหวัดลำพูน เสียชีวิตแล้ว คนที่สี่ พ่อดวงดีเมตตาราช ปัจจุบันอยู่บ้านหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ บรรพชา เมื่อวันอาทิตย์แรม สิบสอง ค่ำ เดือน สี่ ปีขาน ตรงกับวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ วัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พระอุปัชฌาย์ พระครูพุทธาทิตทิตยะวงศ์ วัดป่าแคยง พระครูพุทธาทิตยะวงศ์ ณ วัดป่าแคยง ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ อุปสมบทเมื่อวันอังคารขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน ห้า ปีระกา ตรงกับวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ วัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พระอุปัชฌาย์ พระครูพุทธาทิตยวงศ์ วัดป่าแคยง ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พระกรรมวาจาจารย์ เจ้าอธิการปีชา วัดหัว วัดหัวดง ขอโทษนะคะ วัดขัวมุงค่ะ พระอนุชาวนาจารย์ พระอธิการประวิตร วัดปากเหมือง วิทยาฐานะ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดหัวดง ลำดับที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักศาสนศึกษาวัดขัวมุง ลำดับที่สาม การศึกษาพิเศษ พิมพ์ดีดภาษาไทย มีความรู้อักษรล้านนา ลำดับที่สี่ มีความชำนาญการด้านนวกรรมก่อสร้าง เทศนาธรรมพื้นเมือง และหมอยา งานด้านการปกครอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นพระธรรมทูตประจำจังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลขัวมุง หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร เป็นผู้มีความจริงใจ มีความเมตตาต่อพระภิกษุสามเณรและคณะศรัทธา มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี ไม่เคยกล่าวคำว่าร้ายกล่าวโทษใคร มีแต่ให้อภัย ไม่อาฆาตพยาบาท ตามหลักแห่งความเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา และยังสนับสนุนกิจการต่างๆของทางตำบล และได้สร้างความสมัครสมานสามัคคีด้วยคำว่าบวร หลวงพ่อท่านพระครูวิสุทธิประภากร ได้ช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยงานองค์กรการกุศลต่างๆ อาทิเช่น กองทุนสงฆ์อาพาธพระภิกษุสามเณรตำบลขัวมุง มอบทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรและนักเรียนในตำบลขัวมุง และมอบทุนสนับสนุนแด่โรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆ เช่นโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลสารภี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขัวมุงเป็นต้น หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร ท่านได้เป็นกำลังอันสำคัญในทางด้านพระพุทธศาสนา ถือเป็นพระธรรมทูตออกเผยแผ่ไปตามสถานที่ต่างๆ เช่นทางวัด โรงเรียน สถานที่ราชการ สถานีวิทยุ และนอกจากนั้น หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร มีความสามารถพิเศษในการแสดงพระธรรมเทศนา มหาชาติเวสสันดรชาดก การมหาราช และได้เป็นหมอยาพื้นเมือง ช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยตามตามตามตำราของพ่ออุ้ยหนานหลวงตี้ ผู้เป็นโยมบิดาของท่าน และได้ศึกษาตำราไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลที่มาพึ่งพาอาศัยร่มบุญบารมีของหลวงพ่อ จนได้รับสมญานามว่าตุ๊ลุงสมผีกัวนะคะ และเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร ได้เข้ารับการรักษาตัว ณ โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ทางคณะแพทย์ได้ทำการรักษาพยาบาลมาโดยมาโดยลำดับ แต่อาการอาพาธของหลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร ก็ยังไม่ทุเลา มีแต่ทรงกับทรุด จนกระทั่งเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากร ได้ละสังขารมรณภาพลงอย่างสงบ ณ วัดหัวดง ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ สร้างความอาลัยให้กับคณะสงฆ์ เพื่อนสหธรรมิก คณะศรัทธาวัดหัวดง ศิษย์ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย และญาติพี่น้องผู้คนเป็นอย่างมาก สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ห้าสิบเอ็ด พรรษา
วันนี้เชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นโดยพร้อมกัน เพื่อจะได้น้อมส่งดวงวิญญาณท่านพระครูวิสุทธิประภากร อินสมประภากโรสู่สัมปรายภพ ตั้งจิตอันสงบและอยู่ในอาการอันสำรวมพร้อมกันณโอกาสนี้นะครับ พฤกษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ขอคุณงามความดีบารมีธรรมที่หลวงพ่อพระครูวิสุทธิประภากรได้กระทำบำเพ็ญมานั้น ขอจงเป็นพลวะปัจจัยน้อมส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อสู่สัมปรายภพสุคติภูมิตลอดกาลนาน ขอบพระคุณทุกท่านได้โปรดนั่งลงได้ครับ ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้เป็นการอัญเชิญพระไตรประธาน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทอดเป็นพระไตรมหาบังสุกุล ขอเรียนเชิญท่านบุญเลิศบูรณุปกรณ์ ท่านอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ รัตนมหาอุบาสกได้เป็นผู้เชิญพระไตรประธานสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อันตั้งไว้แล้วด้านบนจิตกาธาน และเป็นผู้อัญเชิญทอดพระไตรมหาบังสุกุลณโอกาสบัดนี้ ขอเรียนเชิญท่านครับ ท่านบุญเลิศบูรณุปกรณ์นั้นถือเป็นรัตนมหาอุบาสกใหญ่แห่งจังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้ทำนุบำรุงพระศาสนา จรรโลงไว้ซึ่งพระศาสนาให้เจริญวัฒนาสถาพร วันนี้ท่านจะเป็นผู้อัญเชิญไตรประธาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพระมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ด้วยความเคารพกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวง ได้โปรดเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการพิจารณาพระไตรประธานสมเด็จพระสังฆราชเป็นลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาหลวงพ่อครับ บัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวง หลวงพ่อนั้นเป็นพระมหาเถระที่ได้โปรดเมตตาเป็นประธานในพิธีการในภาคบ่าย หลวงพ่อนั้นเป็นพระมหาเถระเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ที่งดงามด้วยศีลาจารวัตร เมื่อได้พบได้กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์ สิ่งแรกที่คณะศิษย์จะได้พบได้เห็นคือรอยยิ้มของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คือเสียงหัวเราะอันเมตตาที่มีต่อศิษย์มาโดยตลอด วันนี้หลวงพ่อจึงได้โปรดเมตตาเป็นประธานแห่งการพิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลในการประกอบพิธีในครั้งนี้ด้วยความเคารพ วันนี้หลวงพ่อจึงได้เมตตาในการพิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลอันเป็นไตรประธานของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ กราบนมัส กราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าวัดวัดท่าตอนพระรามหลวงด้วยความเคารพ ซึ่งต่อจากนี้ไปท่านบุญเลิศบุรณุปกรณ์ท่านประธานในพิธีจะได้เป็นผู้จุดไฟในการพระราชทานเพลิงศพ วันนี้เชิญคณะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นโดยพร้อมกันณโอกาสนี้ครับ และอีกสักครู่หนึ่งนั้นท่านบุญเลิศบุรณุปกรณ์ท่านจะได้เป็นประธานในพิธี
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมา
ทีนี้จะได้วางไม้จันทร์
ก ตเม ธรรมากุศ
อัญเชิญไม้จันทร์ประธานของสมเด็จพระยาวงศาคตญาณ
ล ยาสมิงสมัยเย
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
กามา วจ
จากนั้นกราบรัตนาพระสงฆ์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตังกุศ ลัง จิ ตตังอุปันนาโห
ท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่
ติโต
วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
อ นะ ต
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเมธ
ตา ปตังญาณ
ี
สัมป
รองเจ้าคณะภาค
โน โต ยังกินจิร ปังอภิตานังอัตปาจุปันนังอาสาตาวาปหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเยนังวาปณิตังวายังตุเรวาสันติเกวาปเทสัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิติตวาอายังโวจติรูปาคันโท อายัญจะ ยาปะทานะโต ปะปะปะติโต ยาติธรรมโมจะยังวิภาติโต เปตานะโอ ปัง นา
ครับจากนั้น ข้าราชการจะได้ตั้งแถวสองแถว โดยขอรับเกียรติจากท่านเสน่ห์สายเย็นใจหนึ่งแถว
ยาปะทานะโต ปะปะปะติโต ยาติธรรมโมจะยังวิภาติโต เปตานะโอ
กับในนามของคณะสงฆ์ คณะศรัทธาอำเภอสารภี ตำบลขัวมุง ขอกราบนมัสการ พระมหาเถรานุเถระสังฆเจ้าทุกตนทุกองค์ ที่โปรดเมตตาเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิง ขอบคุณ อาจารย์ อาจารย์เบียร์นะครับคือชื่อแท้ จักรินพวกอินแสงนะครับ
ได้ติดหมด
ประมาณนั้น ในสองทุ่มก็จะได้
โต ปะปะปะติโต ยาติธรรมโมจะยังวิภาติโต เปตานะโอ โย ยังกินติรูปังอภิตา
วุฒิกรนะครับ แล้วก็สารวัตรวัดโรงเรียน พนักงานทหารเจ้าพอนะครับ ก็ ได้ช่วยกันโดยเจ้าพระโยมมาทุกรูปเจ้าอาวาสทุกรูปในตำบลขัวมุงและตำบลวัดโดง โดยที่เจ้าอาวาสนะครับ ที่ได้เมตตาช่วยการช่วยงานนะครับ โครงการพระโรงพระมหาทุกรูปนะครับ